สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว ANANTA SOKHEM นะคะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอเกี่ยวกับหัวข้อการนำคณิตศาสตร์มาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
คณิตศาสตร์คืออะไร คณิตศาสตร์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการคำนวณเงิน การจับจ่ายซื้อของ การบริหารเวลา แม้บางครั้งเราอาจไม่รู้ตัว แต่เรากำลังใช้คณิตศาสตร์อยู่เสมอ วันนี้เราจะมาดูกันว่าคณิตศาสตร์ช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นได้อย่างไรบ้าง ต่อมาจะเป็นประโยชน์ของคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวัน หนึ่ง ช่วยจัดการการเงิน คำนวณเงินทอน วางแผนรายรับรายจ่าย สอง บริหารเวลาได้ดีขึ้น คำนวณเวลาทำงาน การเดินทาง และตารางกิจกรรม สาม ช่วยในการทำอาหาร วัดปริมาณส่วนผสม ปรับสัดส่วนสูตรอาหาร ตัวอย่างการใช้คณิตศาสตร์ในชีวิตจริงนะคะ ตัวอย่างคำนวณเงินทอน ซื้อของ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จ่ายแบงก์สองร้อย ได้เงินทอน ห้าสิบ บาท ต่อมาเป็นคำนวณเวลาทำงาน เช่น ทำงาน แปด ชั่วโมง เริ่ม เก้าโมงเช้า เลิกงาน ห้าโมงเย็น ต่อมาคือการปรับสูตรอาหาร เช่น สูตรดั้งเดิมใช้แป้ง สองร้อย กรัม ต้องการทำสองเท่า ต้องใช้แป้ง สี่ร้อย กรัม ตัวอย่างการใช้คณิตศาสตร์ในชีวิตจริงนะคะ ตัวอย่างคำนวณเงินทอน ซื้อของ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จ่ายแบงก์สองร้อย ได้เงินทอน ห้าสิบ บาท ต่อมาเป็นคำนวณเวลาทำงาน เช่น ทำงาน แปด ชั่วโมง เริ่ม เก้าโมงเช้า เลิกงาน ห้าโมงเย็น สำหรับการนำเสนอในหัวข้อนี้นะคะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ